หนึ่งในนวัตกรรมที่มีผลกับชีวิตเรามาก ๆ แต่ว่าไม่ได้หวือหวาเหมือนกับวงการอีคอมเมิร์ซหรือรถยนต์พวกขับเองได้ นั่นก็คือเรื่องของ healthcare นวัตกรรมในการรักษาและก็ดูแลสุขภาพรูปแบบใหม่ๆ Healthcare จึงเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรง เพราะเป็นเรื่องของการพัฒนายา แล้วก็วิธีการรักษารูปแบบใหม่ๆ แน่นอนค่ะ มีปัจจัยภายนอกค่อนข้างเยอะเรื่องแรกเลยนะ ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการรักษา แล้วก็เรื่องที่ 2 คือต้องทำให้ต้นทุนต่ำมากพอที่จะรักษาได้ทุกคน เคสที่ซีอยากจะยกเป็นตัวอย่างมาก ๆ เป็นเรื่องที่วงการการแพทย์ทั่วโลกกำลังพูดถึงเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ cancer immunotherapy หรือการใช้ยาเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวเองในการบำบัดเซลล์มะเร็ง ปกติแล้วการรักษาเซลล์มะเร็งในยุคปัจจุบันคือการใช้เคมีบำบัดใช่ไหมคะ แน่นอนเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเซลล์มะเร็งนั้นจะแอบหลบหลีกไม่ให้เม็ดเลือดขาวเข้าไปทำการทำลายตัวมันก็จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ในระบบของ Cancer Immunotherapy นี้จะเป็นการฉีดยากระตุ้นภูมิคุ้มกันของตัวเราเอง เพื่อให้เม็ดเลือดขาว สามารถตรวจพบหรือมองเห็นเซลล์มะเร็งเหล่านั้นได้ แล้วก็จะเข้าไปทำลายในที่สุดค่ะ ก็จะคล้ายๆกับการรักษาอัลไซเมอร์หรือการรักษาเบาหวานที่กำลังอยู่ในระหว่างการวิจัย แล้วก็พัฒนาตัวยารวมไปถึงวิธีการรักษาเหล่านี้อยู่ เมื่อไรก็ตามที่เสร็จนำไปใช้ได้จริงแล้ว ก็จะสร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาล วิธีคิดของกองทุนประเภทที่เลือกลงทุนในบริษัทที่เป็นการพัฒนาด้านนวัตกรรมทางการแพทย์อย่าง BCARE หรือว่า BCARERMF เนี่ยแนวคิดเดี๋ยวซีอธิบายให้ฟังค่ะ เหมือนกับเวลาที่ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดี แน่นอนคุณอาจจะประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ซื้อ iPhone ใหม่ ไม่ซื้ออุปกรณ์ IT อะไรใหม่ๆ รวมไปถึงเสื้อผงเสื้อผ้าก็ยังสวยดีอยู่ ยังไม่ต้องซื้อก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่สบายขึ้นมาจะเศรษฐกิจแย่ขนาดไหน คุณคิดว่าคุณจะรอได้ไหมคะ พรุ่งนี้ค่อยรักษาอีก 7 วันอีก 1 เดือนค่อยรักษาเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นแนวความคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ เป็นเรื่องที่รอไม่ได้ และก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ๆ กับชีวิตของเรา และอีกหนึ่งโอกาสที่กองทุนได้มองเห็นก็คือ ตอนนี้โลกเรากำลังพัฒนาไปสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ ดังนั้นผู้สูงอายุเนี่ยจริง ๆ แล้วคุณเชื่อไหมคะ ว่าเขามีแนวความคิดของเรื่องรายจ่ายในการดูแลสุขภาพค่อนข้างมากค่ะ นั่นแหละค่ะ จึงเป็นที่มาของความสำคัญของกองทุนในลักษณะนี้ เชื่อไหมคะ ว่ากลุ่มคนชั้นกลางเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เติบโตมากขึ้นทั่วโลก แถมมีรายได้เพิ่มขึ้นทั่วโลกเลยจริง ๆ ก็ว่าได้ กลุ่มนี้ยุคก่อนอาจจะคิดว่าเรื่องของนวัตกรรมในการรักษาด้าน healthcare แบบนี้อาจจะเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยเกินตัว แต่ในยุคปัจจุบันไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อเขามีรายได้ที่เติบโตมากขึ้น แน่นอนทุกคนก็อยากจะมาซื้อสุขภาพดีๆ ให้กับตัวเอง ไม่ยอมแก่ไม่ยอมเจ็บกันแน่นอนเลย ดังนั้นเรียกได้ว่ากองทุน BCARE ก็จะเป็นการสร้างโอกาสในการลงทุนไปพร้อมๆกับสร้างการเติบโต ของนวัตกรรมทางการแพทย์แบบ Healthcare เนี่ยแหละค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเลือกซื้อกองทุนเพื่อได้รับสิทธิประโยชน์เชิงภาษีนะคะ ก็ขอแนะนำตัว BCARE RMF ค่ะ เข้าไปซื้อได้ที่บัวหลวง M Banking หรือติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพได้ทุกสาขาเลยค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรไปที่ 026746488 กด 8 ค่ะ